ได้ยินว่าเจ้าข่มขู่ข้า ถ้าไม่พบเจ้าจะไม่ยอมกลับ
กระหม่อมรีบร้อนอยากเข้าเฝ้าขอฝ่าบาทโปรดอภัย
ลุกขึ้นมาพูดเถอะ มีเรื่องรีบร้อนอะไร
โปรดอภัยความผิดที่กระหม่อมปิดบัง ฝ่าบาทหลูหลิงเฟิงเขา มีอีกหนึ่งสถานะ รายละเอียดนั้นขอกระหม่อมรายงานแบบ ลับลับ
ขันทีหยาง แม่ทัพใหญ่ลู่ถง ไปซาน เป็นคนที่ข้าไว้ใจ เจ้ารายงานแบบลับๆอย่างไร มีอะไรก็พูดมา
เออ คืออย่างนี้พะยะค่ะ ตอนสืบคดีดอกไม้หน้าคนที่ลั่วหยาง กระหม่อมเดาว่าเขา ความสัมพันธ์ของหลูหลิงเฟิงกับองค์หญิงนั้น ไม่ธรรมดาแต่ตอนนั้นสถานการณ์ไม่ชัดเจน กระหม่อมจึงได้ ปิดบังเอาไว้ชั่วคราว แต่วันนี้ฝ่าบาทขึ้นครองราชย์แล้วกระหม่อมคิดว่าต้องบอกความจริงให้พระองค์ได้ทรงทราบ
จี้เอ๋อเจ้าช่วยชีวิตแม่ไว้อีกแล้ว <laughs> ข้าควรจะขอบคุณเจ้าอย่างไร
องค์หญิงต้องตกใจ ไม่มีอะไรก็ดีแล้ว
ข้าถามเจ้านะ เจ้าอยากได้รางวัลอะไร ให้เรือนเจ้าสักหลังดีหรือไม่จักรพรรดินีประทานให้ข้ามาใกล้กับเล่อโยหยวนมากเลย
ขอบคุณองค์หญิง หลูหลิงเฟิงตัวคนเดียว พักอยู่ศาลต้าหลี ตรวจสอบบันทึกคดีได้ทุกเมื่อ
เจ้าควรมีครอบครัวได้แล้ว ลูกสาวของเผยเจียน หน้าตาพอไปวัดไปวาถือว่าเหมาะสมกับเจ้าข้าจะจัดงานแต่งงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในช้างอันให้กับพวกเจ้า
ไม่ได้
ทำไมล่ะ เจ้าไม่ชอบเด็กสาวคนนี้หรือ
ไม่ใช่ เพียงแต่ ข้ายังไม่อยากแต่งงาน เออ เออองค์หญิง วันนั้นหลูหลิงเฟิงบุ่มบาม เรียกคำที่ไม่สมควรออกไป ไม่รู้ว่า ต้องทำให้ท่านอึดอัดเพียงใด
<laughs> เจ้าเป็นห่วงเรื่องนี้เองหรือ ไม่จำเป็นหรอก ไม่สู้ประกาศต่อใต้หล้าไปเช่นนี้ต่อไปจะได้ไม่อึดอัด
ไม่ได้เด็ดขาด
เจ้ากลัวอะไร ครั้งนี้เขาขึ้นครองราชย์เป็นแค่เรื่องไม่คาดฝันนั่งบัลลังก์มังกรแล้วต้าถังนี้เขาตัดสินใจแล้วหรือการแต่งตั้งขุนนางระดับสามขึ้นไปยังต้องให้พระเจ้าหลวงตัดสินใจ พวกขุนนางใหญ่จะมีสักกี่คนที่เต็มใจติดตามเขา อำนาจ ยังอยู่ในมือของแม่เหมือนเดิม
ไอ้ยา สือหยางเป็นอำเภอเก่าภูเขาสือหยางมีสุสานโบราณหกราชวงศ์สมัยฮั่นเว่ยโจรจึงกำเริบเสิบสาร พอเจ้ารับตำแหน่งก็มีนโยบายลงโทษโจรเหล่านั้น จึงได้ใจชาวบ้าน ข้าได้ยินชื่อเสียงของนายอำเภอตูกูมาตั้งแต่อยู่ไกลๆคิดแล้วเชียวว่าเป็นเจ้าข้าจึงอ้อมมาสือหยาง เพื่อมาพบเจ้า
เออเออ อาจารย์ซู ที่เราพบกันวันนี้ไม่ใช่ฝันใช่หรือไม่
ไม่ใช่อยู่แล้ว
ตั้งแต่หมอเทวดารักษา ข้าก็ไม่ฝันร้ายอีกแล้ว แต่ว่าวันนี้ ข้าว่าข้าเห็นชิงหง
ฮะใครหรือ
ดูสิเห็นไหม
นี่
นี่คือภาพของชิงหงที่ข้าขอให้คุณหนูสี่จินวาดให้วันนี้ข้าได้เจอนางอีกแล้ว
ไอ้ยา ใต้ล่ากว้างใหญ่คนที่หน้าคล้ายกันก็ย่อมมีอยู่บ้างชิงหงตายแล้วข้าชนะสูตรศพเจ้าก็ตรวจสอบแล้ว
ไม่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  นี่ท่านว่าเหตุการณ์เป็นเช่นนี้หรือไม่ คนที่ตายวันนั้น ไม่ใช่ชิงหงชิงหงตัวจริงโกรธแล้วหนีมาอยู่ที่ซือหยาง
<laughs> ที่เจ้าพูดมาเหมือนเรื่องที่เขียนให้นักแสดงเลย
โธ่อาจารย์ซูท่านต้องเชื่อข้านะ หากสตรีนางนี้ไม่ใช่ชิงหงจะแต่งงานกับตูกูหยางที่แซ่เดียวกับข้าหรือ
เจ้าหมายถึง ภรรยาของตูกูหยาง หน้าตาเหมือนชิงหงหรือ
ก็ใช่นะสิ ตั้งแต่ได้เจอนางเมื่อเช้าราวกับวิญญาณของข้าถูกดึงออกจากร่างเมื่อครู่ที่ร้านของเส้นไหว้ข้าก็ฝืนทน โชคดีที่ท่านมา
นายอำเภอตูกูข้าจับเขามาแล้วขอรับ
เหล่าเฟยไปไหนกันนะบะหมี่อืดแล้ว
เมื่อครู่ได้ยินว่ามีงานประลองสมบัติอาจารย์จีคงไปดูเรื่องสนุกนะ อืมเช่นนั้นเรากินกันก่อนรอเขากลับมาค่อยสั่งให้อีกชาม
อายุปูนี้แล้วยังทำตัวเหมือนเด็ก เสียเวลาเดินทาง
ถุงหอมกับผู้ห้อยจ้า เชิญมาดูก่อนได้จ้า